สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Gmail นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ให้กับบัญชี Gmail ของเราเลยค่ะ อย่างแรกให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป Gmail นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักของบัญชี Gmail เราใช่ไหมคะ ให้มาที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้ คลิกเข้าไปเลยค่ะ อ่าในส่วนนี้จะเป็นบัญชีอื่นๆของเรานะคะ ที่เราแอดเข้าไปค่ะ ส่วนตัวบัญชีที่เราต้องการจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ให้เขาอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกตรงรูปตรงนี้เลยค่ะ ในส่วนหน้านี้ให้ลงมาดูข้างล่างนะคะ จะมีเปลี่ยนแล้วก็นำออก ให้เรามาเลือกที่ตรงเปลี่ยนตรงนี้ค่ะ ระบบจะมีให้เราเลือกนะคะ ว่าเราต้องการถ่ายรูปจากกล้อง จากแกลเลอรี่ หรือว่าเขาจะขึ้นรูปจากคลังรูปภาพมาให้เราเลยค่ะ ก็ให้เพื่อนๆไปค้นหารูปในอุปกรณ์มือถือที่เก็บไว้นะคะ อ่าในส่วนนี้ปุ้ยจะเลือกเป็นตัวรูปนี้นะคะ เราสามารถเลื่อนหรือว่าขยายรูปที่เราเลือกได้นะคะ เมื่อเราจัดขนาดแล้วก็รูปภาพที่เราต้องการได้แล้วให้เพื่อนๆมาที่บันทึกเป็นรูปโปรไฟล์ตรงนี้เลยค่ะ ระบบเขากำลังเปลี่ยนแปลงรูปภาพให้เรานะคะ อ่า ตอนนี้รูปภาพของเรา อ่า ระบบก็จะขึ้นว่าการเปลี่ยนแปลงจะปรากฏขึ้นในบริการของ Google ทั้งหมดเร็วๆนี้ ก็หมายถึงว่าทุกบริการของ Google นะคะ จะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของเราตามที่เราเปลี่ยนของบัญชี Gmail ด้วย ไม่ว่าจะเป็นพวก YouTube Google Chrome อะไรพวกนี้ค่ะ ต่อมาก็มาเลือกที่รับทราบนะคะ แล้วก็ปิดออกไปเลยค่ะ จะเห็นว่ารูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้ถูกเปลี่ยนแล้วใช่ไหมคะ เท่านี้ค่ะก็จะเป็นการเปลี่ยนรูปภาพให้กับบัญชี Gmail ของเราอะค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ